สัตว์เลี้ยง โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพูดถึงเรื่องราวของสัตว์เลี้ยงนะคะ เคยสงสัยไหมว่าทำไมผู้สูงอายุควรจะมีสัตว์เลี้ยงคะ ปัจจุบันต้องบอกว่ามีผู้สูงอายุหลายคนเลือกที่มาใช้ชีวิตหลังเกษียณอยู่ที่บ้าน การอยู่แต่ที่บ้านอาจทำให้เราสูญเสียอิสระ การใช้ชีวิตที่เงียบสงบจนเกินไป อาจทำให้เกิดความรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวได้นะคะ แต่การที่มีสมาชิกเข้ามาเพิ่มอย่างเช่นสัตว์เลี้ยง ก็จะช่วยลดความเหงาเหล่านั้นไปได้ค่ะ สัตว์เลี้ยงช่วยให้เราได้ใช้ชีวิตที่ดีต่อสุขภาพ มีงานวิจัยนะคะแสดงให้เห็นว่าเจ้าของสัตว์เลี้ยงมีวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพมากกว่าคนที่ไม่มีสัตว์เลี้ยงค่ะ โดยเฉพาะเจ้าของสุนัขมักจะพาสุนัขเดินเล่นทุกวัน จะส่งผลให้ร่างกายโดยรวมแข็งแรงขึ้นค่ะ น้ำตาลในเลือดต่ำ ความดันโลหิตต่ำ ระบบหัวใจและหลอดเลือดทำงานได้ดีขึ้นด้วยนะคะ นี่เป็นเพียงแค่ประโยชน์ด้านสุขภาพบางประการเท่านั้นเองค่ะ จากการมีสัตว์เลี้ยงในผู้สูงอายุ นอกจากนี้แล้วนะคะ เจ้าของสัตว์เลี้ยงยังมีแนวโน้มที่จะรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพมากกว่าเจ้าของสัตว์เลี้ยงคนอื่นๆอีกด้วยนะคะ สัตว์เลี้ยงช่วยบรรเทาความเจ็บปวดและก็ความเครียดด้วยค่ะ จากการศึกษานะคะ เขาพบว่าผู้สูงอายุ สัตว์เลี้ยงของตนเนี่ยจะช่วยให้เขาบรรเทาความเครียดได้ รวมถึงความเจ็บปวดลดลง เมื่อเจ้าของหรือเมื่อเจ้าขนปุยของเราเนี่ยอยู่รอบกายค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ การนอนหลับและอาการอักเสบยังดีขึ้นด้วย เมื่อมีสัตว์เลี้ยงอยู่ด้วยนะคะ จดจำได้ดีขึ้น จิตแพทย์ได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับผลกระทบของการมีสัตว์เลี้ยงต่อความจำค่ะ และทุกสัญญาณได้บ่งชี้นะคะว่าการมีสัตว์เลี้ยงนั้นมีประโยชน์ สัตว์เลี้ยงจะเป็นการบำบัด มักพบเห็นได้โดยทั่วไปเลยนะคะ ในศูนย์บำบัดทางจิตวิทยา การมีสัตว์เลี้ยงช่วยให้เราหรือเจ้าของเนี่ยสามารถจดจำได้ดีขึ้น ทั้งการจดจำแบบนึกถึง และการจดจำทางจิตใจที่ได้ดีขึ้นด้วยค่ะ ประโยชน์ทางอารมณ์จากการมีสัตว์เลี้ยงนะคะ การที่เรามีสัตว์เลี้ยงอยู่ข้างทาง อยู่ข้างเคียงเรา หรือเคียงข้างเราเนี่ย จะช่วยสุขภาพทางอารมณ์ของเราดีขึ้นค่ะ การมีสัตว์เลี้ยงสามารถลดความโดดเดี่ยว และผลกระทบที่เกิดขึ้นกับบุคคลที่ต้องอยู่แต่ในบ้านได้นะคะ ถัดไปค่ะ ช่วยลดความเหงาค่ะ ผู้สูงอายุที่อยู่แต่บ้านจำนวนมาก จะรู้สึกเหงาค่ะ แต่การมีสัตว์เลี้ยงสักตัวอยู่ด้วยนะคะ ความเหงาก็จะลดลง เพราะว่าพวกเขาจะได้พูดคุยและเล่นกับสัตว์เลี้ยงค่ะ ซึ่งหลายคนก็มักจะระบายความรู้สึกของตัวเองกับสัตว์เลี้ยงได้ด้วยนะคะ แม้ว่าพวกมันจะฟังไม่ออก ให้คำแนะนำไม่ได้ แต่พวกมันก็เป็นผู้ฟังที่ดีได้ค่ะ ถัดมานะคะ ช่วยให้เรามีสมาธิกับปัจจุบัน เป็นเรื่องง่ายๆที่เราจะรู้สึกเครียดกับอนาคต หรือจมอยู่กับความเจ็บปวดและความเครียดอย่างไรก็ตามนะคะ การมีสัตว์เลี้ยงได้รับการพิสูจน์แล้วว่าช่วยเจ้าของบ้านหรือเจ้าของนั้นมีสมาธิกับปัจจุบันและลดความกังวลเกี่ยวกับอนาคตได้ นี่คือเรื่องราวของสัตว์เลี้ยงที่เขามาพูดถึงในบทความนี้นะคะ เลยมาแบ่งปันกันว่าจริงๆแล้ว การมีสัตว์เลี้ยง ซึ่งคนส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้ก็เริ่มมีสัตว์เลี้ยง แม้กระทั่งผู้สูงอายุก็จะเห็นว่าคนที่โสดหรือคนที่ไม่โสดแต่ไม่มีลูกเนี่ย ก็จะมีสัตว์เลี้ยงไว้เป็นเพื่อน เป็นเป็นลูก ก็ช่วยลดเรื่องของความเครียดความกังวลได้ด้วยนะคะ แล้วคุณล่ะคะ มีสัตว์เลี้ยงสักตัวแล้วหรือยัง ขอบคุณค่ะ
ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook youtube Anchor Podcast